สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งของเราในวันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Venus นะคะ เป็น Venus ดึงลอน แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็นขนาด 6 ฟุตนะคะลูกค้าเลือกเป็นผ้ากำมะหยี่สีเทาเนาะเป็นสีที่คลาสสิกมากๆเลย แล้วก็เข้ากับสไตล์ของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้คือลูกค้าสั่งทำเป็นฐานหลุมนะคะ แล้วก็มีลิ้นชักให้ด้านข้างเนาะข้อดีของการมีลิ้นชักนะคะ แน่นอนเลยคือเราสามารถเก็บของได้นะคะ ช่วยประหยัดพื้นที่เพิ่มพื้นที่จัดเก็บในห้องให้มากขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นลิ้นชักที่ลูกค้าสั่งทำเนาะ มีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะแล้วก็จุใจมากๆเลยค่ะ แล้วมาดูในส่วนของที่นอนนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นที่นอนตัวท็อปสุดของร้าน คือที่นอนที่ใครๆไปลองแล้วก็ต้องติดใจนะคะ ก็คือที่นอนรุ่น Perfect Sleep เป็นที่นอน Pocket Spring เสริมยางพารานะคะ ตัวนี้นะคะมีความหนาถึง 10 นิ้วนะคะ รับประกันสูงสุดถึง 12 ปี ตัวผ้าตัวนี้เป็นผ้าขนมิงนะคะ เป็นผ้าที่ดีที่สุดในการทำที่นอนเลยค่ะ ทั้งป้องกันไรฝุ่นแล้วก็รักษาอุณหภูมิของร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวชุดนี้ของนัทค่ะ เป็นชุดที่สวยโมเดิร์นมากๆเลยนะคะ ก็เป็นชุดที่ลูกค้าออกแบบเอง สั่งทำเลือกสีเลือกหนังเองนะคะสำหรับใครที่อยากมี moment มีเตียงสวยๆเข้ากับสไตล์ของตัวเองนะคะ เลือกสีเลือกหนังได้ตามใจชอบเนี่ยค่ะต้องเลือกร้านอาณาจักรที่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปสั่งทำที่ร้านหรือสั่งทำทาง inbox ทุกอย่างได้ข้อมูลเท่ากันตรงกันหมดเลยนะคะ สามารถปรึกษากับแอดมินได้เลยแอดมินมีความรู้และคอยให้คำปรึกษาลูกค้า 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากอาณาจักรที่นอนไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ